สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ที่ขำไม่ใช่นะขำเพราะเพิ่งเพิ่งรู้สึกตัวว่าอัดคลิปมาไล่ไล่จากความชอบนี่หว่า <laughs> สายรองนะ เพราะว่าอ่าอันแรกที่ทำไปก็จะเป็นทหารเสือนะชอบมากนะ ก็ต่อมาเป็นไซฟีดนะ ก็ตอนแรกไม่ตอนแรกเฉยๆแต่จัดเสร็จแล้วเล่นแล้วชอบ อันนี้มาเป็นแฮมสุเกะนะฮะ ก็เป็นสายที่ชอบ แต่ลองเล่นแล้วไม่ชอบ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าแฮมสุเกะมัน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 เล่นมันเล่นได้ดีขึ้น อ่าถ้าลองย้อนไปคุณพ่อเคยทำแฮมสุเกะล้วนไปแล้วทีนึง ตอนนู้นตอนตอนที่มันออกเนาะก็ เล่นแบบ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใจในการเล่นนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมันก็ดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นมานิดนึงแหละ แต่ว่า เอาให้ดีจริงๆ คือรอรอแฮมดงแฮมดงคือจบ จบสาย ตอนนี้คือแบบเอามาเล่นแก้เบื่อ แก้ขัดไปก่อนนะ ก็เบื่อเบื่ออ่าทำเกตเนมาแล้วเบื่อแบบโอ้ยเล่นในนี่เล่นจิ้งจอกเบื่อแล้ว อิซาเบลเบื่อแล้ว ลองหนู ลองหนูน้อยดู คุณจะรู้ว่า โอเค เก็บมันไว้ก่อน อนาคตเล่นนะ เก็บไว้ก่อน ตอนนี้เก็บไว้อิซาเบลก่อนเหมือนเดิม มาดูกันดีกว่านะฮะว่าทำไมเนาะ โอเค ตัวเริ่ม ตัวเริ่มไม่ fix ไม่ fix เลย จะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นนกก็ได้ จะเป็นไอ้นี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไอ้นี่ไป เพราะว่า มันน่ารักกว่านก แค่นี้แหละ <laughs> อ่าเกรดสามนะครับ แน่นอนนะมันเป็น deck แฮมสุเกะนะครับ เพราะฉะนั้น ยืน van หลักของเราต้องเป็นแฮมสุเกะนะครับ ผู้กล้าดินสอแฮมสุเกะเกรดสาม accel ยืนหนึ่งหมื่นสองพัน auto vanguard เมื่อลงสนามถ้าเราในถ้าใน soul เรามีแฮมหนึ่งกับแฮมสองคุณพ่อจะย่อหรือว่าแฮมซูหนึ่งกับแฮมซูสองพอนะขี้เกียจพูดยาวนะครับ ใน soul ทิ้งมือสองใบได้ Imaginary Gift Force อีกหนึ่งใบ แล้วก็หาแฮมซูหนึ่งกับแฮมซูสองจากกองสองใบ call ลงช่อง rear เป็น deck ที่สามารถ spam for อ่ะ Accel ไม่ใช่ Force Imaginary Gift Accel อีกอันนึง สามารถ spam Accel ได้สองอันตั้งแต่ไหลลง van เลยแต่คุณต้องมี soul เป็นแฮมซูหนึ่งและแฮมซูสองอยู่นะครับ ก็ ยากไปไหม ก็ ถ้าไม่มาก็คือไม่มาเลย ถ้ามาก็ครบ คือถ้ามีแฮมซูหนึ่งมา สองใบ หรือมีเกตหนึ่งและแฮมซูหนึ่งหนึ่งใบ ยังไงก็ครบ ปัญหาคือมันไม่มา <laughs> ใส่ไว้สี่ใบนะครับ เป็นตัวเล่นหลักใน deck เลยนะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่ามันดีหน่อยตรงที่ต่อให้ ไอ้ผู้กล้าไม่ขึ้น หรือใน soul คุณไม่มีแฮมซูหนึ่งแฮมซูสองเลย คุณยังมีไอ้นี่มาเล่นได้นะครับ ก็จะเป็นคู่ปรับแฮมซุเกะแฮมด้งจรวดดินสอนะอ๋ออันนี้แฮมด้งเหรอละไอตัวใหม่มันชื่อแฮมอะไรเนี่ย นั่นแหละ รอแฮมซุรอแฮมซุเกะเพื่อนคู่ปรับ เกรดสามตัวใหม่ถึงจะเก่งกว่านี้นะ อันนี้เอามาเล่นได้นะครับ จริงๆตัวนี้สามารถไปใส่อิซาเบลก็ได้นะ แต่ว่า เพื่อความคงธีมติดธีมแล้วคุณพ่อเลยเอามาใส่เนี่ยแฮมซุเกะนั่นเองนะ หมื่นสองมีมี force เอ้ยมี Accel เหมือนกัน สามารถยืน van ได้ทั้งสองตัวเลยดีมากๆ deck นี้เป็นอีก deck หนึ่งที่ดีมากๆตรงที่สามารถยืน van ได้สองตัวนะครับ auto Vanguard rear guard once per turn เมื่อมี unit ลงสนามในช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือช่อง Accel อ่าถ้ามันถึงเขียนอย่างนี้ มันเขียนเพื่ออนาคต บูชิเขียนเพื่ออนาคตว่า โอเค เราอาจจะมี Accel สามที่ที่ที่ไม่ใช่เพิ่มขึ้นมา อาจจะเป็น Accel สามเหมือน force หรือ Accel สามที่เอาขึ้นมืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นมันเลยเขียนเผื่อไว้ว่า Accel ถ้าแบบไปลง Accel และ Accel สามอย่างเงี้ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็เล่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเขียนเผื่อกว้างๆไว้ว่าช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันมันไม่มี Accel สามไง มันก็มีแค่ Accel หนึ่ง Accel สองนั่นแหละก็คือง่ายๆ แต่ไม่ง่ายก็คือมี unit ลงในช่อง Accel นั่นแหละ เมื่อมีการ์ดเข้าช่อง Accel Counter Blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul ตัวมันและตัวที่ลงมาจะบวกตัวละหมื่น และถ้าเรามี Accel สองใบจะได้จั่วด้วย ก็เห็นเห็นเลยว่ามันซับ skill กับไอแฮมสุเกะนะ เป็นคู่ปรับที่มาซับ skill แฮมสุเกะเฉยเลยนะก็ เพราะว่าถ้าแฮมสุเกะมีแฮมตัวหนึ่งแฮมตัวสองใน soul คุณสามารถมี Accel สองอันได้ปุ๊บ แล้วเอาเนี่ยลงปุ๊บ แล้วเอาตัวหนึ่งลง Accel อีกอันหนึ่งแค่เนี้ยไอ้นี่ก็จะกด skill ได้ คุณก็จะมี Accel ไอ้คุณก็ได้จั่วคืนหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วบวกหมื่นบวกหมื่นสองตัวเลย ใช้ง่ายๆเนาะ deck นี้คุณพ่อไม่มีการ soul blast เลย เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยติด ไอ้เจ้าคันเจอร์กอริลลาไปคู่หนึ่งนะครับ จริงๆจะใส่ใบเดียวก็ได้เพราะว่าโอกาสใช้มันคือน้อยสุดๆนะ น้อยแบบน้อยมากๆ โอกาสใช้คือปิดหรือยืนเป็น เพราะว่าแฮมซุเกะแฮมผู้กล้าดินสอแฮมสามอ่ะ มันแค่ลงมาปุ๊บมี Accel สองอันได้ปุ๊บ คุณเปลี่ยนมาเป็นแฮมดงเลยก็ได้ มีเป็น Accel ที่สามมาแล้วมีแฮมดงก็จบง่ายกว่า อ่า แล้วมันได้ใช้ soul แล้วแล้ว soul คุณไม่ได้ใช้แล้วไง คุณก็ให้กอริลลาใช้ soul ไปเลยๆก็ได้ ก็ยืนหนึ่งหมื่นสองพันไม่มี Accel นะฮะ auto van rear เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard โจมตี soul blast ห้า stand rear guard ทุกใบที่พลังมีสองพลังสองหมื่นห้าพันขึ้นไป ถ้า stand ได้สองใบหรือมากกว่า retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่ง ก็ที่บอกว่าถ้ามันยืนแฮมดงอ่ะ soul ห้าถึงแน่ๆอยู่แล้ว ปัญหาคือไปปั๊มให้ถึงสองหมื่นห้าอาจจะได้ลง Accel หรืออาจจะไปวาง Accel หรืออาจจะได้ front ก็ได้นะครับ เกรดสามก็ใส่อยู่อ่าเก้าใบ ไม่ใช่เก้าใบเดี๋ยวสิบใบ มาตรฐานมาตรฐานใหม่นะมาตรฐานใหม่ของ Accel นะสิบใบ เกรดสองก็จะเป็นแฮมซูสองนะฮะเก้าพัน shield ห้าพัน continue ช่อง rear guard ถ้า vanguard เราเป็นอ่าแฮมสามจะบวกพลังโจมตีสามพันเป็นตีหนึ่งหมื่นสองพันอีก skill หนึ่ง continue ช่อง vanguard นะครับเมื่อมันโจมตีถ้าใน soul เรามีแฮมหนึ่งจะบวกห้าพันเป็นตีหมื่นสี่ช่อง van ตีหมื่นสี่ถ้ามีเกรดหนึ่งใน soul ช่อง rear ถ้าเกรดสามเป็นแฮมสามจะตีหมื่นสองก็ตัวตีแรงหนึ่งตัว ตัวนี้สามารถไปใส่ deck อิซาเบลได้เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อความคงธีมคุณพ่อก็เลยใส่ไว้ในนี้สี่ใบเลย เปอร์เซ็นต์ใช้ค่อนข้างน้อย แต่ว่าถ้ามันอยู่ในช่อง rear ปุ๊บ แนะนำว่าไม่ให้มันตายจะคุ้มที่สุดในการเล่นนะครับ ก็เป็นคู่ปรับแฮมสุเกะ แฮมมูฮิโร่ดินสอแดงฟ้านะครับ ก็ เก้าพัน shield ห้าพัน auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง soul หนึ่งดู top deck สองใบหนึ่งใบ ขึ้นมืออีกหนึ่งใบลงช่อง drop zone อีก skill หนึ่ง auto vanguard rear guard once per turn นะครับ เมื่อมันเห็นการ์ดส่งลงจาก drop zone ปุ๊บบวก ห้าพัน ก็ ถ้ามันอยู่ในสนามปุ๊บ กด skill ไปแล้ว blast soul อ่าหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลงช่อง drop ตัวมันจะบวก ห้าพัน แล้วก็ตีไปหมื่นเก้าไอ้หมื่นสี่จบ turn ลุกขึ้นมาใหม่ เอาอีกตัวหนึ่งลงมาปุ๊บ blast soul หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลง drop บวกเห็นตัวเห็นลง drop ทั้งสองตัวบวกตัวละห้าพันก็เลยพยายามว่าอย่าให้มันตาย ให้มันอยู่ในสนามสักตัวหนึ่งเพื่อที่ว่ามีอีกตัวหนึ่งลงมาปุ๊บมันจะคุ้มนั่นเองนะครับ ก็ตีไว้สี่ใบคงธีม อะไรไม่ว่าขอให้อยู่ใน concept นะฮะ ตัวที่จะเอามาเล่นกับกอริลล่าก็จะเป็นเจ้านี่ หรือเอามาเล่นกับแฮมดงเกตสามก็จะเป็นเจ้านี่ เพราะว่ามันลงช่อง Accel แล้วมันจะเบ่งกามนะฮะจิโอกราฟเจแอนนะก็ เก้าพัน shield ห้าพัน continue ช่อง rear guard ถ้ามันอยู่ช่อง Accel บวก แปดพัน เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ด บวกอีก ห้าพัน เป็น สองหมื่นสอง สองหมื่นสอง อ่าแฮมดงให้อีกหมื่นหนึ่งเป็น สามหมื่นสอง กอริลล่าสามารถงัดไอ้นี่กับแฮมดงลุกได้ แฮมดงจะยืนอยู่ที่ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ถ้าอยู่ช่อง Accel คือกอริลล่ากับแฮมดงการันตีว่ากอริลล่างัดลุกได้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาเล่นหวังผลนะฮะ อ่าเกรดสองก็จะใส่น้อยหน่อยเพราะว่าเราไปเพิ่มที่เกรดสามเนาะ เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งก็ให้นอนนะแฮมซูหนึ่งนะฮะ continue ช่อง rear guard ถ้า vanguard เราเป็นแฮมสามจะบวกพลัง สี่พัน เป็น ถ้า vanguard เราเป็นแฮมสามปุ๊บแฮมซูหนึ่งกับแฮมซูสองจะตี หนึ่งหมื่นสองพัน ทั้งคู่ คิดง่ายๆอย่างนี้ บวก สี่พันน่ะ อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับ เมื่อจบ turn สามารถ soul blast หนึ่งเอามันยัด soul แล้วหาแฮมซูสองขึ้นมือหนึ่งใบ ก็การันตีว่าถ้าไอเนี่ยอยู่ช่อง rear ยังไงคุณก็ได้ครบสายแน่นอน ก็คือมีเกรดหนึ่งสองใบอ่ะพยายามถ้ามีเกรดหนึ่งสองใบปุ๊บ อ่าต่อให้เกรดสองคุณไม่มีคุณก็เอาเกรดหนึ่งลงไปเกรดหนึ่งลงไปให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูใน combo นะครับ ซึ่ง ตัวกัน bug ซึ่งคุณพ่อคิดว่ามันก็มันช่วยไหมมันก็พอไหวนะ แต่ว่าเอาจริงๆคือมาเพิ่ม soul ซะมากกว่าเนาะก็เป็น classmate ของแฮมสุเกะนะฮะพาสเทลเมเกอร์แฮมนะนะ แปดพัน shield หมื่น auto van rear นะครับเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งเอาเกรดสองหรือต่ำกว่าหนึ่งใบยัด soul แล้วจั่วคืนหนึ่งก็เปลี่ยนมือเปลี่ยน soul เอาเอาเอาอะไรได้ที่ไม่ใช่ออก สมมติคุณไม่มีแฮมซูหนึ่งแต่คุณมีแฮมซูสองแล้วคุณไปจั่วมาได้ที่หลังปุ๊บแล้วมีไอ้นี่อยู่บนมือ คุณก็ลงไอ้นี่มาปุ๊บถอด soul หนึ่งแล้วเอาแฮมเนี้ยยัด soul ก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าไอเนี่ยมันสามารถยัด soul ด้วยตัวมันเองนอนจบ turn ก็ได้อยู่แล้วไงก็เออนั่นแหละ ตัวสุดท้ายจริงๆตัวเนี้ย จะไม่ใส่ไอ้นี่ แล้วไปใส่เสือกล้องก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อคิดว่าเสือกล้องมันแย่ง soul กับกอริลล่า คุณพ่อเลยใส่นี่มาเพื่อที่จะมา boost ตีง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น Silver Wolf แปดพัน shield หมื่น continue rear guard ถ้าอยู่แถวหลังบวก สี่พัน เป็น boost หนึ่งหมื่นสองพัน ง่ายๆเลยก็ ง่ายๆ ต่อตูดกับไอแฮมสองสิบสิบสองกับสิบเจ็ดอ่ะสิบสองกับสิบสี่เป็นสองหมื่นหกก็ตีขอสองหมื่นแล้ว trigger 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 ในนี้คุณพ่อใส่มาตรฐานนะ แต่ว่าแนะนำได้นะครับ ก็จะเป็น จัว C อ่า front front ตอนนี้คุณพ่อใส่มาตรฐานอยู่ ก็จะเป็น cri มา cri สี่ front สี่นะครับ ซึ่ง ถ้าคิดว่าไม่ถนัดแล้ว ยังไงก็ยังไงก็จะเหมือนกันกับ deck เกตเนที่ทำเอซาเบลก็คือ สามารถใส่เป็น front หก cri สองได้ แต่ว่าอันนี้คุณพ่อใส่มาตรฐานนะ ซึ่งมาตรฐานก็เล่นได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะ จะใส่เป็น จะใส่เป็น cri สอง front หกก็ได้ หรือใส่เป็นมาตรฐานก็ได้ มีสอง choice เนาะไม่แนะนำให้ใส่ cri เยอะ เพราะว่า deck เกตเนเกต deck deck เกตเนมันเป็น deck ที่มี wave แต่ไม่มีพลัง เพราะฉะนั้นใส่ front เยอะนะฮะไอ้ใส่เออ front เยอะ แล้วก็ heal สี่เนาะ วิธีเล่น deck นี้เอาจริงๆ ก็เป็น deck ที่เล่นเล่นไม่ยากอีกหนึ่ง deck นะ เป็น deck ที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายแหละ แค่ เข้าใจว่า แฮมสุเกะต้องขึ้น <laughs> เล่นง่ายอย่างยังเล่นง่ายแฮมสุเกะต้องขึ้นคือมือสมมติถ้าไม่มีแฮมซูหนึ่ง และมีแฮมซูสองบนมืออย่างเงี้ยโอเคไม่ไม่คิดอะไรเยอะแหละก็เล่นไป แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีแฮมซูสองบนมือซึ่งเป็นบ่อยมาก อาจจะแล้วมีเกตหนึ่งสองใบ คุณพยายามเก็บเกตหนึ่งสองใบไว้ เช่นอย่างนี้เป็นต้น ride ครับ จั่วหนึ่ง ลงแฮมซูหนึ่งมาข้าง อ่า deck มีสมมติว่าคุณใส่ front เยอะไอ้ใส่ front เยอะ คุณก็เอา van วิ่งก่อนแปดพันเผื่อได้ front แล้วข้างนี้ตี จบ turn soul blast หนึ่ง เอามันยัด หาแฮมสองหนึ่งใบขึ้นมือ เท่านี้คุณก็การันตีว่าคุณมี ride ตรงสายแน่นอนแล้ว เพราะว่ามีแฮมหนึ่งแฮมสองแล้วก็ขึ้น turn ต่อไปคุณก็ ride ไปแฮมสองเลยจบ มีแฮมหนึ่งใน soul บวกห้าพัน อาจจะไม่ลงเพิ่มมาก็ได้เพราะว่า deck นี้ขึ้นสามแล้วค่อยเล่นก็ยังไหวเนาะก็ตีที่สิบสี่ อ่ะ ขึ้นสามก็ combo full ของมันก็คือขึ้นเป็นแฮมสาม แฮมสามได้ Imaginary Gift Accel Accel สองนะ เพราะว่าถ้า Accel หนึ่งมือคุณจะลบนะ Accel สองมือจะไม่ลบ Accel สองปุ๊บจั่วหนึ่ง skill ครับ ถ้าใน soul เรามีแฮมซูหนึ่งและแฮมซูสองอยู่ ทิ้งมือสองใบได้ Imaginary Gift Accel อีกหนึ่งอัน ได้จั่วคืนอีกหนึ่งใบ แล้วก็หาแฮมซูหนึ่งและแฮมซูสองอย่างละใบขึ้นมืออ๋อคุณพ่อลืมบอกไปว่าเกตหนึ่งไอ้เกตสอง เกตสองมันมีตัว แมวที่เก็บหลุมได้อันนั้นติดเป็นสักหนึ่งใบก็ได้นะ หรือสองใบก็ได้ เพื่อที่จะเก็บแฮมซูหนึ่งกับแฮมซูสองลงสนามเนาะ อ่าสองตัวนี้คุณพ่อแนะนำว่าให้ลงค่าอย่างนี้ก็ได้ หรือจะลงต่อตูดกันเองก็ได้อันจะบวกตัวละสามพันกับตัวละสี่พัน เพราะว่าที่ Accel คุณพ่ออยากอยากจะให้ให้ตัวอื่นลงอ่ะ ง่ายๆเลยคุณลงแฮมดง ไว้ที่ Accel ข้างหนึ่งก่อน อ่าคุณพ่อจะไม่ลงข้างนี้นะเพราะว่ามันที่เต็มนะไม่ใช่อะไรเนาะอีกข้างหนึ่งคุณอาจจะลงเป็น Geograph Giant ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย อ่ะลง Geograph Giant Giant ใน Accel แฮมดง skill เกิดครับเห็นการลง Accel Counter Blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul บวกให้ตัวละหมื่น Geograph Giant อยู่ในช่อง Accel บวกอีกแปดพัน แค่นี้เองแค่นี้ก็เล่นกันสบายๆแล้ว แล้วก็ van ตีก่อนเพราะว่า deck ถ้าใส่ force เยอะใส่ front เยอะ van วิ่ง อ่าต่อตูดอย่างที่บอกว่ามันคุณพ่อใส่เป็น Silver Fox ไปเพราะว่ามันเล่นง่ายเนาะก็เอา Silver Fox มาต่อตูดอะต่อไปสิบสองง่ายๆ boost สิบสองเป็นยี่สิบสี่ก็ได้ อ่าแล้วก็ข้างไหนตีก่อนก็ได้ก็วิ่งไปถ้าได้ force ก็โอเคเอ้ยได้ front ก็โอเคเนาะ วิ่งไปวิ่งไปแค่เนี้ย แล้วสมมติว่า มันมันไอแฮมแฮมไม่ขึ้นอีกถ้าแฮมขึ้นอีกคุณก็ปั๊ม Accel เพิ่มได้นะ คุณก็ปั๊ม Accel เพิ่มไปได้เลยถ้าถ้าถ้ามีแฮมสามขึ้น แต่ถ้าแฮมสามไม่ขึ้นแล้วมีแฮมดงขึ้นแทนแล้วอยากจะเปลี่ยนเพื่อที่จะเอามาเล่นกับ จิโอกัฟไอแพนด้าเนี่ยเพราะว่า เราเราเรามีสองตัวนี้ที่การันตีว่า ว่าไอ้นี้ได้แล้วคุณก็ลงเป็น เป็นแฮมดงไปแล้วได้อีกเซลอีกหนึ่งอัน อ่ะที่เบียดนะเพราะว่ามุมแคบเหลือเกินนะวันนี้ โอเคคราวนี้คุณก็ลง เจ เอ็น มาคุณก็ลงไอ้นี่มาก็ได้ปุ้มหรือคุณจะไปลงไอ้นี่มาที่ทับแฮมไอ้ตัวนี้ถูกเทปเสร็จทิ้งไปแล้วคุณลงไอ้นี่มา และอีกตัวหนึ่งอาจจะลงเป็น Geograph อีกตัวหนึ่งก็ได้ แฮมดงก็กด skill blast หนึ่งบวกหมื่นบวกหมื่น มือหนึ่งใบยัด soul คุณเกินห้าอยู่แล้วเนี่ยยังไงก็เกินก็ถอดไปหนึ่งถอดไปสักสามตัวที่ไม่ได้ใช้อาจจะเก็บสองแฮมไว้ ได้ไหมหนึ่งสองสามอาจจะต้องเสียหนึ่งแฮมด้วยโอเคไม่เป็นไร อ่ะแค่เนี้ยไอ้จิโอกราฟนี่ก็บวกอีก บวกอีกแปดพัน อ่าสองตัวเนี้ยไอ้นี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดไอ้นี่ อ่าสิบสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดสามสิบสองคือกอริลล่าลุกได้สองตัวนี้แน่ๆแล้ว ก็แค่นี้แล้วก็ไล่ไล่ไล่หวดไปเลยก็ได้ มีฟอร์ส มีฟอนต์ ยี่สิบสี่ไอ้นี่ boost บวกสี่พัน แค่นี้แล้วก็ข้างนี้ตีแล้วก็ข้างนี้ตีแล้วก็เอาไอ้นี่ตีหรือเอาแพนด้าตีก่อนก็ได้แล้วเอาไอ้นี่ตี boost สองหมื่น แล้วก็ถอด soul ห้าลุกสองตัว แค่เนี้ย ก็น่าจะเข้าใจคง deck นี้มันเล่นง่ายมากๆเลยนะก็ ก็ ก็เล่นเป็นแฮมอ่ะให้มันคือ อ่าจุดแรกของมันของ deck นี้เลยคือพยายามให้ใน soul มีแฮมหนึ่งแฮมสอง แล้วก็ขึ้นเป็นแฮมสามให้ได้แค่นี้ก็พอ ขึ้นแฮมสามได้ปุ๊บคุณจะเปลี่ยนไปเล่นเป็นแฮมด้ง ก็ได้ หรือ ถ้ามือคุณมี ไอ้นี่อีกคุณก็ไล่ทับไอ้นี่ไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ และปิดด้วยแฮมด้งคือแฮมด้งกับกอริลล่าจะเป็นท่าปิด เพราะว่าแฮมด้งมาปุ๊บกอริลล่ามาปุ๊บ มันมี soul ถึงห้าอยู่แล้ว นั่นเองนะครับ ก็เร็วๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็น deck ที่แบบไม่มีอะไรให้พูดเยอะ combo มันก็ไม่ได้แบบหวือหวาฟู่ฟ้าเอาจริงๆมันก็ค่อนข้างจะว้าวกับ combo นะแต่ว่า combo จริงๆมันไม่ได้กดง่ายขนาดนั้น เพราะว่ามันค่อนข้างจะ fix ตัวเล่น พอสมควรทั้ง แฮมด้งทั้งกอริลล่าทั้งตัวนู้นตัวนี้เนาะ อ่าดีอย่างหนึ่งตรงที่ถ้ามันมีสอง force ไอ้สอง accel มันได้จั่วจากแฮมด้งคืนด้วยก็ค่อนข้างจะสบายหน่อย ก็ไปลองจัดเล่นดูได้กับสายลองนะ เอาจริงๆที่ลองมาคุณพ่อยังคิดว่า แฮมสุเกะรอร่างสุดท้าย รอไอตัวซับสุดท้ายมันจะเล่นง่ายขึ้น พวกแฮมมี่พวก แฮมสุเกะอีกตัวหนึ่งคู่ปรับเกรดสามอีกตัวหนึ่งมันทำให้เล่นง่ายขึ้นกว่านี้เยอะนะฮะ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ ไปลองเล่นดูได้เนาะก็สนุกไหมก็สนุกนะเป็น deck มันน่ารักอะเล่นแล้วมันก็ใจฟูเนาะเพราะว่ามันแบบเออชอบแฮมชอบแฮมสเตอร์อยู่แล้วไง แล้วมันก็เล่นแล้วเออตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้ก็แฮมสเตอร์นะใจแอนอย่างเงี้ยโนมอนอย่างเงี้ย ยังไงก็สบายใจ <laughs> อวยนะเด็กอวยจริงๆแฮมสุเกะก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่คุณพ่อค่อนข้างจะอวยนะ แต่ว่า ไม่ไหวแล้วเล่นได้แค่นี้จริงๆ combo ไม่มีอะไรเลยนะ ก็ไปลองจัดเล่นดูได้นะครับอย่างที่บอกว่าซิลเวอร์ฟ็อกถ้าถ้าถ้าไม่คิดอะไรจริงๆ ก็ใส่เสือกล้องก็ได้เสือกล้องเกรดหนึ่งก็ยังได้อยู่เนาะ ไปลองจัดเล่นดู โอเค คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ